สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fairy Doll TV นะคะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะมาชวนน้องๆปั้นแป้งโดกัน ก็คลิปนี้นะคะ พี่นุ้ยจะชวนน้องๆมาปั้นเซตอาหารเช้ากันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำไก่จากพิมพ์นี้กันเลย
Buttermilk, shoe fly shoe, skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my
แล้วก็ขนมปังนะคะ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
พี่นุ้ยก็จะใส่สีชมพูกับสีม่วงทำเป็นแยมขนมปังนะ
Moo, moo, cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo.
แล้วก็ไข่ดาวค่ะ
Red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, loo, loo.
ส่วนอันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะทำเป็นแก้วนมนะ
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
หลอด ใช้แป้งโดสีขาวแทนนมนะคะ ส่วนเมนูนี้พี่นุ้ยก็จะทำเป็นผัดซีอิ๊วลูกชิ้น ก่อนอื่นก็ต้องทำเส้นก่อนเลย แล้วก็มาทำผักต่างๆจากพิมพ์นี้นะ ส่วนลูกชิ้นเนี่ยพี่นุ้ยก็จะทำจากเครื่องนี้เลย ถึงเวลาทำผัดซีอิ๊วแล้ว ใส่ผักต่างๆลงไป แล้วก็ใส่ลูกชิ้น ตามด้วยเส้นนะคะ ปรุงรสนิดหน่อย สุดท้ายเราก็ใส่กุ้งลงไป ผัดซีอิ๊วลูกชิ้นก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาจัดจานอาหารเช้าของเรากันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่2เมนู 2 เมนูอาหารเช้าของพี่นุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนจริงไหมเอ่ย น้องๆสามารถปั้นตามได้เลยไม่ยากเลยนะคะ คลิปหน้านะคะ พี่นุ้ยจะมาปั้นอะไรให้น้องๆดูอีกก็ฝากน้องๆกดติดตามช่อง Fairy Doll TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย